มีคลิป2คลิปคลิปแรกก็คือเป็น ลักษณะของการ ชักชวน ให้พี่น้องประชาชนมาร่วมลงทุนกับบริษัทดิไอคอน อันที่2เป็นการโฆษณาบริษัทดิไอคอน ว่าบริษัทนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักเดี๋ยวอาตมาก็จะช่วยโฆษณาให้อันที่3ข้อความก็คือว่า ถ้าอยากเป็นเศรษฐีภายในข้ามคืนหรือวันเดียวก็ต้องดิไอคอน นะครับอันนี้คือข้อความที่ลักษณะชักชวนให้คนร่วมลงทุน นะครับและข้อความอีกอันก็คือว่าถ้าใครไม่ไปอบรมสัมมนากับบริษัทดิไอคอนนะฮะ ก็เปรียบเหมือนกระดานให้คนเขาเหยียดย่ำนะเป็นดักดานไป นะก็พยายามจะทั้ง motivate และ pressure ถ้าพูดภาษาของ negotiation ผมเองก็เป็นผู้บรรยายวิชา negotiation ของสถาบันการเงิน motivate ก็สร้างแรงจูงใจ พยายามบิวให้เขาแบบมาลงทุนกับ The Icon Pressure ก็โอเคถ้าพูดไม่เชื่อก็แช่งแม่งซะเลยนะครับเป็นคนดักดานไป อันนี้เป็นทฤษฎีของการเจรจาต่อรองซึ่งผมเป็นอาจารย์สอนสถาบันการเงินในแวดวงแบงก์ในแวดวงสหกรณ์ทุกคนต้องรู้จักอาจารย์เด นะครับเป็นคนตรงไปตรงมาเพราะนั้นก็ motivate ก็เป็นไง ถ้าอยากรวยชั่วข้ามคืนก็ต้องมาลงทุนกับ The Icon นะครับชั่วข้ามคืนจะเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับ นะครับนะให้รีบตัดสินใจ นะครับมาลงทุนเลยครับบริษัทนี้ดีไม่ดีเดี๋ยวอาตมาโฆษณาให้อันนี้คือข้อความแรกข้อความที่สองใครที่ไม่ไปอบรมสัมมนาไม่ไปฟังไม่อะไรไอ้พวกนี้คือพวกดักดาน นะเปรียบเหมือนกระดานให้คนอื่นเขาเหยียบย่ำอันนี้ก็หลักของวิชา negotiation คือ pressure เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเนี่ยเข้ามาใช้ในการทวงหนี้ก็คือ motivate and pressure motivate คือ จ่ายเถอะครับ นะจ่ายเสร็จแล้วคุณได้ลดดอกเบี้ยนะคุณไม่ถูกฟ้องไม่เสียชื่อนะอ้าวเอ็งไม่ยอมจ่ายนะก็ pressure กดดันแต่เอ็งไม่จ่ายเอ็งจะเจอ1 2 3เจอโนติสเจอคนไปที่บ้านเจอคนประจานถูกฟ้องศาลถูกยึดทรัพย์อันนี้คือทฤษฎีในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์สอนวิชา motivate and pressure นะก็ไปใช้ทางด้านการตลาดด้วย นะพวกขายตรงแล้วก็พวกแชร์ลูกโซ่เดี๋ยวนี้ขายตรง ที่มันทำมาหากินจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี ก็มีแต่อะไรเขาเรียกอะไรแอมเวย์กิฟฟารีนอะไรพวกเนี้ย เหลือแต่บริษัทใหญ่ๆนอกนั้นแม่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลายพันธุ์ แรกๆก็เป็นขายตรงสักพักแม่ก็เปลี่ยนเป็นแชร์ลูกโซ่หมด นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ธุรกิจเครือข่ายนั้นเป็นธุรกิจที่อันตราย นะครับนะเป็นธุรกิจที่อันตรายเพราะฉะนั้นก็เราจะเลือกไป เรื่อง ขายตรงเนี่ยก็ต้องระวังเพราะส่วนใหญ่มันไม่ขายสินค้าหรอก แต่ปากมันบอกมันขายสินค้าแต่เวลามันพูดโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยผมเก็บขยะอยู่อีกคนนึงก็ไปอะไรขายแซนด์วิช นะครับอีกคนก็เป็นรปภ.อะไรต่างๆนะผมยากจนลำบากวันนี้เป็นไง ผมมี100 ล้าน รายได้ผมเนี่ยตอนเป็นลูกจ้างขายขยะอยู่10 บาทตอนนี้ผมมี 100,000 บาท นะครับเติบโตขึ้นมา100 เท่าพันเท่าพูดแต่เรื่องความสำเร็จ นะอันนี้คือการ motivate แต่มันไม่บอกเรามันขายกาแฟขายอะไรต่างๆขายยาสีฟัน นะครับมันไม่บอกเรายาสีฟันมันดียังไงมันจะบอกเลยว่าโอ้ยผมเป็นอย่างนั้น ผมเป็นอาจารย์ผมเป็นด็อกเตอร์ผมประสบความสำเร็จแต่ก่อนนี้ผมเก็บขยะอยู่ข้างถนน นะ หรือว่าผมไม่มีส้มกินอะไรต่างมันจะพูดแต่เรื่องความสำเร็จเพื่อเห็นว่าโอ้โห เอาอย่างกูนี่รวยเลยทำงาน 2-3 ปีได้100 ล้าน ผ่านไป 2-3 ปี1,000 ล้าน ผ่านไป10 ปีเป็นไงติดคุก นะครับนะก็เรียกอะไรขยันผิดที่10 ปีจึงต้องติดคุกเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วนายพอลเนี่ย นะครับขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยแต่กูขอพูดใหม่นะ ขยันผิดที่ นะ10 ปีก็ต้องติดคุกเข้าใจไหมเปลี่ยนใหม่นะ10 ปีก็ติดคุกเพราะมึงขยันผิดที่ขยันด้วยวิธีการอะไรหลอกลวงประชาชน เหมือนเนี่ยบริษัทดีไอคอนเนี่ยโดนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาครับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนพวกมึงก็ติดคุกหมดเพราะอะไรพวกมึงขยันผิดที่ขยันด้วยวิธีการหลอกลวงประชาชน จึงตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชน นะครับนี่แหละเขาเรียกว่าขยันผิดที่ ถึงแม้ทำมา10 ปีก็ติดคุก ไม่ใช่ทำมา10 ปีแล้วจะรอดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนะเพราะฉะนั้น ดูไว้นะครับอย่าขยันผิดที่ นะถึงแม้ทำมา10 ปีก็ต้องติดคุก นะอย่ามาพูดนะโอ้ยเราทำมา10 ปีแล้วถ้าเราทำผิดกฎหมายเราต้องติดคุกไปแล้วก็เขายังจับมึงไม่ได้ไง นะ ทำไมที่ผ่านมาเนี่ย นะเขาจับมึงไม่ได้เพราะอะไรมันไม่มีคนอย่างกู นะคดีดิไอคอนเนี่ย นะครับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยต้องยกให้พี่เดเลยเพราะกูเป็นคนเปิดคนแรก วันแรกเลยนะ มามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่โทรหากูบอกโอ้ยเรื่องนี้กำลังเป็นข่าวดังนะพี่เดลองไปดูที่มีผู้เสียหายเอามาแจ้งความหน่อยผมก็โทรหาต้นอ้อ นะเอาผู้เสียหายมารวมกันต้นอ้อเขามีเยอะกว่าเขามารวมกับผมแล้วคืนนั้นก็แถลงข่าวรุ่งเช้าแจ้งความเลย นะเพราะฉะนั้นดิไอคอนมันต้องเจอคนอย่างกู นะครับนะรับโทรศัพท์ปุ๊บปาปุ๊บวันรุ่งขึ้นกูแจ้งความปั๊บกูเปิดเลยจน คนบางคนครับ นะนักกฎหมายทนายความดังๆหลายคนบอกโอ้ยผมรวบรวมข้อมูลมาตั้ง6 เดือน8 เดือนแล้วครับเห็นนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พี่เดเนี่ยรับโทรศัพท์ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นภัยทางเศรษฐกิจ พอรับปุ๊บมากูไปไงถามต้นอ้อมึงพอมีข่าวข้อมูลไหมมึงมี ผู้เสียหายไหมมึงมาหาพี่เลยเย็นมาเย็นปุ๊บไปไงตั้งไลฟ์สดแถลงข่าวเช้าแจ้งหมายข่าว10 โมงเช้าพาผู้เสียหายแจ้งความหลังจากนั้นอีก 2-3 วันแม่งโอ้โหคดีแม่งข่าวใหญ่เลย นะเพราะว่าไอ้บริษัทไอ้ฉ้อโกงประชาชนพวกนี้ มันต้องเจอคนอย่างกู นะเจอคนอย่างกูเนี่ยวันนี้แม่ก็ดับไปเลย นะหมื่นล้าน20,000 ล้านมึงก็จบวันนี้มึงจบแล้ว มึงถูกดำเนินคดีศาลไม่ให้ประกันตัวอายัดทรัพย์ นะองค์กรมึงแตกสลายหมด นะครับจบแล้วเพราะอะไรเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่ว่ารัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติสรรพากรปปงสคบกระทรวงการคลังเขามองว่า คนเหล่านี้ คือ มันเป็นพวกภัยสังคม นะเขามองว่าคนพวกนี้แม่งคือภัยสังคมนะครับมองคนพวกนี้คือภัยสังคมนะฮะ นะฮะเขามองว่างั้น นะมองภัยสังคม แล้วก็ ผมอยากจะกราบขอบพระคุณท่านผบ.ตร.นะครับวันก่อนที่ผมเจอท่านท่านบอกแล้วไม่รับรองสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังท่านก็ทำสำเร็จ นะก็ขออนุญาต ขอบคุณแทนประชาชนนะท่านผบ.ต่ายนะครับแล้วก็ตำรวจผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้การกคบพนักงานสอบสวนและทุกคน เจ้าหน้าที่สคบเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลัง องค์การอาหารและยานักบัญชีนักเศรษฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านขายตรงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่ แต่มึงเอาขายตรงบางหน้ามึงเน้นหาคน นะครับไอ้พวกนี้แม่งไม่เรียกว่าพวกขายตรงหรอกเขาเรียกว่าพวกขายตัวแล้วก็พวกแชร์ลูกโซ่ นะครับนะใครมึงทำอะไรเขารู้หมดอ่ะ ผมได้ส่งรายชื่อไอ้พวก แชร์ลูกโซ่แต่ปลอมตัวเป็นขายตรงให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ชื่อนามสกุลอะไรต่างๆไปแล้ว ให้เขาเก็บข้อมูลว่าไอ้พวกนี้นะมักจะเดินสายครับ นะเชิญคนมาฟังมาหาความรู้เชิญคนมาฟังการบรรยายเชิญคนมาฟังการอบรมเก็บเงินถูกๆบางคนไม่เก็บเงินเลยพอมานั่งฟังฟรีนะเสร็จแล้วปุ๊บแม่ก็ไปมีทีมเรียกอะไรทีมตบทรัพย์ ทีมหลอกลวงมาเลยครับปิดห้องเสร็จแล้วแม่ก็ไปไงหลอกลวงครับ ก็เหมือนกับบริษัทเนี่ยไอ้ขายตรงที่เป็นข่าวเนี่ยเอ้านะมึงก็นะโฆษณาไปเลยยิงสปอตยิงโฆษณาอะไรอะไรไป นะครับ ยิงโฆษณาไปเลยครับ89 บาทนะใครอยากเรียนออนไลน์3 วันอะไรแม่งถูกขนาดนั้น นะครับหลักสูตรอบรมเนี่ย น้องๆผมเนี่ยสอนเป็นวิชาพวกนี้หลักสูตรนึงอย่างน้อยก็ 6,000 หมื่นนี่แม่ง69อะไร89 บาทมาเรียน มันก็หาคนมาพอได้เรียบร้อยมันก็ทีมคอยตบทรัพย์หลอกลวงแล้วก็ให้เปิดบิลสุดท้ายแม่งติดคุกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขารู้ นะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขารู้เลยพวกนี้แม่งก็พวกอะไรฉ้อโกงประชาชนก็เป็นที่มาของการออกหมายจับ พอออกหมายจับแล้วเขาไม่ให้ประกันตัวศาลก็ไม่ให้ตำรวจก็ไม่ให้นี่ตอนนี้ก็ต้องเอาอัยการเข้ามาร่วมด้วยเอา DSI ไม่ต้องห่วงหรอก บริษัทดีไอคอนเนี่ยที่ผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีทางรอดอ่ะ ไม่ว่ามึงจะวิ่งเต้นโทรหาคนนั้นคนนี้เขารู้หมดมึงโทรหาใครอ่ะ โทรหาใครในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็รู้โทรหาใครในสำนักงานอัยการโทรหาใครในสคบเขารู้หมด นะกูจะบอกพวกมึงเลยนะไอ้พวกผู้ต้องหาทั้งหลายเนี่ยมึงติดคุกยาว นะครับมึงติดคุกยาวเลยไม่ว่ามึงจะบอสนั่นบอสนี่บอสหาอะไรเดี๋ยวแถวสองก็มาแล้ว แล้วไม่ดูวันนี้ ท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพูดไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหน นะไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหน นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพระก็ไม่รอด จะเป็นเจ้าคงเจ้าคุณไม่รอดหมด จนเป็นที่มาของวันนี้ครับพี่เดมอบหน้าให้ทนายกุ้งไปแจ้งความดำเนินคดีกับ พระอาจารย์เรียกเต็มยศเลยนะโบวชิระเมธี อดีตพระพี่เลี้ยงของหนุ่มกรรชัยจุกรู นะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับหนุ่มกรรชัยนะครับนะก็ผมก็มอบหมายให้ทนายกุ้งไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระอาจารย์วชิระเมธี พระองค์นี้นะครับรายงานที่ผมได้ทราบมาเป็นพระที่ร่ำรวยมาก ค่าตัวแพงใครจะนิมนต์ไปไหนเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะค่าตัวแพงสอดคล้องกับที่คุณแพรรี่เปรียญธรรม9ประโยคที่บอกว่าใครจะเชิญ นะวชิระเมธีไปฉันข้าวไปกินข้าว จะชวนไปนิมนต์ไปที่บ้านนะครับ นะชาวบ้านคนยากคนจนเนี่ยลองไปเชิญก็ไปฉันข้าวที่บ้านนี่เขาจะไปไหม ข้อมูลที่ผมได้มาสอดคล้องกับแพรรี่นะครับว่าใครจะเชิญวชิระเมธีได้เนี่ยต้องรวย คนที่เชิญก็ต้องเป็นคนดังเป็นดาราเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองเป็นเจ้าของบริษัทดิไอคอน นะครับไม่มีใครละครับและดูสิครับถวายปัจจัยทีละล้าน นะพระรูปอื่นเจ้าคงเจ้าคุณหลวงพ่อต่างๆเนี่ยไปบรรยายที่ดิไอคอนเนี่ยมีใครบ้างที่ได้ครั้งละล้าน นะครับจนในวงการขายตรงนะครับที่เขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่าค่าตัวที่วชิระเมธีได้เนี่ย มันเหมือนจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador นะคล้ายๆกับโดมปกรณ์ลำนะอะไรทำนองนั้นนะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับนะ โดมปกรณ์บอยปกรณ์ โดมปกรณ์บอยปกรณ์ ประกรณ์ อะไรต่ออะไร อวยคฤหาสน์ นะขออนุญาตใช้ภาษาของ ท่านอาจารย์พยอม วันนี้ผมฟังอาจารย์พยอมพูดถึงเรื่องววชิระเมธีคือแทนที่จะ เชียร์ธรรมะกลับไปเชียร์บริษัท นะเราเป็นพระผู้ใหญ่ระดับเจ้าคุณเนี่ย เราเรียน9ประโยคเราเรียนมาเยอะแล้วเนี่ยเวลาเราเชียร์เนี่ยเราต้องเชียร์อะไรเชียร์ธรรมะ อ้างถึงธรรมะของพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกว่า นะ มนุษย์เกิดมาต้องทำความดีต้องอะไรก็ได้ว่านะลดละเลิกกิเลสยกตัวอย่าง นะครับนะเห็นนะนี่คือท่านพระอาจารย์พยอมพูดต้องเชียร์ธรรมะของพุทธเจ้าเอาธรรมะในพระไตรปิฎกมาพูดอันนี้ไม่ครับท่านอาจารย์พยอมบอกววชิระเมธี เชียร์บริษัท เชียร์ดิไอคอน โอ้โหบริษัทนี้เขาดีนะ ต้องนะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังอาตมาพูดนะครับต้องไปหาคอร์สดีๆไปอบรมก็คอร์สนี้แหละครับ89 บาทเนี่ย นะมานั่งฟังอบรมนะมานั่งฟังอบรมแล้วก็นะ ถ้าอยากรวยนะครับแบบชั่วข้ามคืนเป็นเศรษฐีเลยต้องดิไอคอนเท่านั้น นะครับแล้วถ้าเกิดใครไม่ไป ฟังไอ้คนนี้พวกนี้เขาเรียกว่างูดักดาน นะเป็นกระดานให้เขาเหยียบย่ำโอ้โห ทั้ง motivate ทั้ง pressure ตามหลักของการตลาด วิชาการเจรจาต่อรองพูดต่อหน้าคนเป็นพันเท่าที่ผมทราบนะ ผมก็เลยดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นี่หว่า เป็นพระเป็นเจ้าลูกศิษย์ลูกหาเห็นได้ข่าวว่ามีผู้ติดตามเพจประมาณ6 ล้านคนโอ้ยคนติดตามเพจประมาณ6 ล้านคนเนี่ยมากกว่าแม่ตั๊กนะแม่ตั๊ก4 ล้านกว่า นะครับววชิระเมธีเห็นบอกมีคนติดตาม6 ล้านผมยังรวมๆแล้วยังไม่ถึง3 ล้าน2 ล้านกว่าเท่านั้นเอง มีคนติดตาม6 ล้านนะเพราะฉะนั้นท่านเป็นเจ้าคุณเป็นพระดังเป็นนักเทศน์ นะพระพยอมยังบอกโอ้ยเป็นพระดัง นะครับพูดดี นะพระรูปนี้มีประโยชน์ต่อศาสนา ผมก็ไม่รู้มีประโยชน์ยังไงนะผมก็เป็นคนนับถือศาสนาพุทธก็ยังไม่รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงจำพรรษาก็ไม่ได้จำพรรษาอยู่ในประเทศไทยไปจำพรรษาอยู่ที่ไหนครับ โยโกฮาม่านะครับโยโกฮาม่าคืออะไรญี่ปุ่นผมเพิ่งกลับจากโยโกฮาม่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญนะครับนะถ้าเราไปดูในเพจอีซอ นะเราไปดูในเพจอีซอนะครับเราจะทราบเลย นะครับนะเข้าไปดูแล้วเราจะทราบเลย ว่าทำไม พระอาจารย์นะ ถึงไม่อยากกลับมาจำวัดอยู่ในประเทศไทย โอ้ยเมื่อกี้ผมเข้าไปดูนะ ก็ปรากฏว่าอะไร โอ้โหนะครับ นี่เพจอีซ้อนะจริงเท็จอะไรกูไม่รู้นะ นี่กูเอามาจากเพจอีซ้อ กูก็เป็น FC เพจอีซ้อเนี่ย ดูสิครับ ท่านพระอาจารย์แกไปนั่ง วิปัสสนาอยู่ที่กลางหิมะ นะครับ นะ พระอาจารย์แกไปนั่งวิปัสสนาอยู่กลางหิมะแหมนะแล้วก็มีพวกอะไรเจ็ตสกีหรืออะไรก็ไม่รู้นะโอ้ย แกไปปฏิบัติธรรมอยู่กลางหิมะ อากาศดีครับญี่ปุ่นครับดีกว่าประเทศไทยเราต้องยอมรับ ผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากโยโกฮาม่า โยโกฮาม่านี่ผมไปซื้อกางเกงซื้อเสื้อผ้าอะไรมาหลายตัวเลยโอ้ท่านรวยมากนะ ท่านรวยมากรายได้ต่างๆเนี่ยมาจากการ เทศให้กับบริษัท ไอคอนหรือบริษัทต่างๆขายตรงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าแกเทศครั้งละล้านเนี่ยนะ โอ้ นี่ครับนี่จากอีซอนะเนี่ย นะก็กูขออนุญาตเอาภาพจากอีซอมาหน่อยนะครับ โอ้ยเนี่ยครับนี่อีกภาพครับอีซออีกแม่อีซอเนี่ยมันเก่งนะ มันเสือกได้ใจเลยไปเสือกมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย พี่เดก็ต้องไปเอาข้อมูลจากเขามาเนี่ยดูเลยโอ้โห ปฏิบัติธรรมกันไปไงโอ้โหมีอะไรรถสกีหรือรถอะไรเขาเรียกอะไรกันไม่รู้ อ๋อ snowmobile เคยเล่นไหมล่ะโยม snowmobile นะครับนี่ระดับเจ้าคุณนะเนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบระดับบอสเนี่ยถ้าเป็นบอสพอบอสกันนี่ก็ต้องอะไรแม็กลาเรลนะครับ อันนี้อย่าง พระจะไปนั่งแม็กลาเรลมันก็อะไรอยู่ก็ใช้กันอะไร snowmobile หรือเปล่า นี่ข่าวปลอมหรือเปล่าเนี่ยฝากท่านเจ้าคุณช่วยโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงหน่อยนะเมื่อวานยังชี้แจงหนุ่มกรรชัยเลยเนี่ย โอ้ snowmobile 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 นี่มันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าวะเนี่ยกูก็ไม่รู้นะพี่น้องครับ สำนักพุทธศาสนาเขาบอกเขาไม่มีปัญญาจะไปทำอะไรกับพระผู้นี้อาจารย์ชูศักดิ์อาจารย์เก่าผมนะครับเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกพรรคเพื่อไทยบอกว่า <laughs> อย่ามาถามผมเลย ว่าพระผิดหรือถูกไม่กล้านะครับเพราะไม่มีอำนาจครับ นะครับอำนาจอยู่กับประชาชนตัดสินนะครับนี่คือท่านเจ้าคุณใช่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะ ภาพตัดต่อหรือเปล่าวะเนี่ย นะแกไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่น นะไปอยู่ที่โยโกฮาม่านะครับนะผมก็เพิ่งกลับมานะดีครับแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นมันมีออนเซ็นนะโอ้โห ผมไปก็ยังไปออนเซ็นมานะครับแช่น้ำร้อนสบายนวดตัว นะขัดผงขัดผิวอะไรต่างๆนะครับนี่คือภาพนะครับอีซอนะครับ นะครับ snowmobile เคยเล่นไหมล่ะโยมนะครับจุกรู สำนักพระพุทธศาสนาทำอะไรไม่ได้หรอกมหาเถระสมาคมก็ทำอะไรไม่ได้มองตาปริบๆก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนก็รวมถึงกูด้วยก็ต้องมานั่งดูแลพระ ไหนจะต้องมาช่วยผู้เสียหายในคดีดิไอคอนแล้วต้องมานั่งดูแลพระครับนะนี่คือภาพของพระนะ โอ้โห นะครับนี่อะไรครับฮั่นแน่ นะอีซอเขาบอกอะไรฮั่นแน่ถึงว่าพระบอสวอไม่ค่อยอยากกลับประเทศไทยเพราะติดใจหิมะนี่เองจุกรูอันนี้ภาพเต็มตาเลยนะท่านกำลังอะไรเนี่ย โอ้กำลังปฏิบัติธรรมอยู่เลย โอ้ยปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ย นะครับนะท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ดีนะแม่อยากจะไปปฏิบัติธรรมบ้างนะ เห็นได้ข่าวว่าเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาจะเชิญท่านมาชี้แจงนะ เกี่ยวกับเรื่องที่ท่านไปอวย ดิไอคอนเนี่ยนะ อยากเป็นเศรษฐีต้องดิไอคอนเนี่ยครับเขาบอกให้ท่านมาชี้แจงนะ ใครๆก็ไม่มีอำนาจเล่นท่านไม่ได้หรอกเพราะท่านเส้นใหญ่ลูกศิษย์เยอะนะ อย่านะอย่าแซะอาตมานะ follower 6 ล้านกว่านะพี่เด2 ล้านกว่าไหวไหม กู2 ล้านกว่า สู้ท่านเจ้าคุณไม่ได้หรอกแต่กูโทรไปขอยืม FC กรรชัยแล้วเมื่อกี้นี้บอกกรรชัยเดี๋ยวมึงให้กูยืมหน่อยนะของมึงน่าจะมีสักใกล้ๆ10 ล้านอ่ะของกูล้านกว่านะเดี๋ยวกูไปยืมทนายตั้มอีกสัก2 ล้าน นะรวมๆกันก็พอจะสู้ไหวนะ ท่านเจ้าคุณ โอ้ นะครับนี่แหละครับนี่ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ โอ้ นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อันนี้ นี่อะไรครับ อ๋อนี่กินก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยจนเกินอะไรอะไรอร่อยจนเกินกลับวัดอ่ะเป็นไง โอ้อย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้จุกรูนะครับ วันนี้เราแนะนำให้รู้จักท่านเจ้าคุณ follower 6 ล้านกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ของกู2 ล้านกว่ายืมหนุ่มกรรชัยช่วยทนายตั้มช่วยหน่อยก็10 กว่าล้านนะวะสู้กันไหม เจ้าวชิระ วชิระเมธีนะกูก็เรียกไม่ได้ถูกไม่รู้ก็ชื่ออะไรนะ เจ้าของฉายา อร่อยจนลืมกลับวัดโอ้ นะ อร่อยจนคืนลืมกลับวัดเลยนะ โอ้ยน่าสนใจนะ นี่ครับภาพครับภาพครับนะมันมีหลายภาพนะ โอ้ยนี่โบสถ์หรือวัดที่ไหนก็ไม่รู้ข้างบนก็ดิไอคอนนะ หายใจก็เป็นดิไอคอนเลยดูดิครับ เนี่ยอาจจะเรียกว่า brand ambassador ได้ไหม พี่น้องว่าไงนะ จุกรู จุกรูนะครับ นะครับ แล้วก็คำสอนอะไรต่างๆก็มีนะ ดูเขาคำสอนอะไรต้องดู นะครับดูนะครับคำสอนอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่เดดูก่อน คำสอนมันมีอะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าท่านวอแกสอนอะไรบ้าง นะ คำสอนแกดีนะ ถ้าไม่ดีดิไอคอนจะรวยหรือ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวดูนะ มีอะไรที่น่าสอนเราไปฟังคำสอนท่านวอ เดี๋ยวดูนะ จุกรู เราฟังนะฟังดูนะ
นั้นทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อยไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10
โอ้
ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้วเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งที่จริงๆความสามารถ
โอ้ย เอาคลิปในคลิป
เวลามีจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้
ไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวย
เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน
ถ้าอยากรวย
mindset ทัศนคติลูก คนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติเปิดกว้างคือรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบติดตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปเขาที่แล้วก็ไป ไม่ได้อะไรมากกลับมาผัวอะไรต่างหาก นี่เขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเนี่ยพระรูปไหนก็เรียกเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่กับที่
เอาไม่ยอมมาอบรมสัมมนากับ ดิไอคอน นะ ก็ถือว่าเป็นพวกดักดานเป็นกระดานให้เขาเหยียบย่ำเป็นไง มันคือการชักชวนคนไหม มันใช่ไหม
ปล่อยให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีพระ
เธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10
เดี๋ยวดู
ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้
อยากรวย
อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว ถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะ
ลงทุน
ยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย ไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10 ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว
อยากรวย ชวนลงทุน ถ้ารวยแบบพรุ่งนี้รวยเลยก็ต้องดิไอคอนครับนะครับ นี่พี่เดก็ นะครับ นี่แหละครับที่มาของการที่พี่เดต้องมอบหมายให้ทนายกุ้งไปแจ้งความไปกล่าวโทษดำเนินคดีกับพระอาจารย์วอให้ตำรวจก็ตั้งสำนวน นะครับ สืบสวนสอบสวนนะครับว่าเป็นการสนับสนุน ในการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ เพราะบริษัทดิไอคอนเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชน แล้วพระไปเทศแบบนี้ชวนให้คนมาลงทุนรีบตัดสินใจ นะลงทุน วันเดียวเป็นมหาเศรษฐีถ้าไม่มาอบรมสัมมนาไอ้พวกนี้ไอ้พวกดักดาน เป็นกระดานให้เขาเหยียบย่ำจุกรูมันคือการชักชวนให้ร่วมลงทุนหรือไม่ผมก็ไปมอบหมายให้ทนายกุ้งทีมงานทนายคลายทุกข์ไปแจ้งความครับเรียบร้อยครับ ก็ได้รับการสรรเสริญได้รับการ ให้กำลังใจจากผู้เสียหายเป็นอย่างมากสำนักข่าวต่างๆก็ให้กำลังใจพี่เด นะให้กำลังใจทนายกุ้ง นะ คนในวงการสื่อมวลชนผู้เสียหายต่างๆเขาชื่นชมพี่เดว่านะเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาเอาจริงเอาจังไม่สนใจนะคนนี้จะใส่ชุดสีกากีอันนี้จะใส่จีวรนะเป็นพระเป็นเจ้าไม่สนใจถ้าใครแล้วแต่เนี่ยมีลักษณะความประพฤติที่มันไม่เหมาะสม นะไม่เหมาะสมกับความเป็นพระ นะใช้ความเป็นพระ นะใช้เครื่องแบบพระในการมาหาประโยชน์แล้วตัวเองก็ได้ตังค์ไปตั้งเท่าไหร่ล้านหนึ่งมีภาพถ่ายมีอะไรชัดเจนตัวเองจะอ้างว่าอย่างนั้นเงี้ยอะไรก็ว่ากันไปเงินจำนวนนี้ นะครับวันนี้นะครับสำนักงานปปงบอกแล้วนะครับต้องอายัดครับ ชัดนะฮะ ดูปากกูนะดูปากกูนะต้องอายัดครับ ล้านหนึ่งนะครับที่มีกระดาษใหญ่ๆยืนต่อหน้าบรรดาบอสทั้งหลายนะครับ ดูปากกูนะต้องอายัด เป็นมาตรการทางแพ่ง ไม่ว่าผิดไม่ผิดอายัดครับขนาดเงินของอดีตเมียของบอสพอล ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละแสนยังอายัดเลยครับ อันนี้ต้องอายัดครับ เดี๋ยวผมก็มอบหมายทนายกุ้งหรือทีมงานทนายขายทุกไป นะทำหนังสือถึงเลขาธิการปปง นะครับดำเนินการอายัดเพราะว่าวันนี้ก็ได้ข่าวมาแล้วปปงบอกเงินแบบนี้ก็ต้องอายัดเพราะเป็นเงินที่ได้มาจากบริษัทซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน คดีฉ้อโกงประชาชนเงินพวกนี้มาจากไหน มาจากการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะพี่น้องไปคิดเอาเอง นะและใครก็แล้วแต่ที่ได้รับเงินโดยรู้อยู่แล้วว่าเงินนั้นมาจากการฉ้อโกงประชาชนมันก็คือความผิดฐานอะไรฟอกเงิน เดี๋ยวกูก็เป็นไง มอบทนายกุ้งแจ้งความเพิ่มข้อหา ฟอกเงิน จำคุก 10 ปี กฎหมายฟอกเงินนะครับ มาตรา 60 นะ นี่ขนาดเมาๆยังจำได้เนี่ย จุกรูนะ เงินที่ได้มาจากการกระทำที่ผิดกฎหมาย จากผู้ต้องหา ใครที่รับเงินไว้โดยรู้อยู่แล้วว่า เงินนั้นได้มาโดยผิดกฎหมาย โดนคดีฟอกเงิน